ดอกดินลูกท่าเรือ พร้อมด้วยน้องเบลบ้าและน้องวิลลี่เนกลาบนี่ คืนนี้ดอกดินรับบทเป็นขุนโจรหน้าสิงห์ พร้อมด้วยดาวตลกน้องสาวนะครับ สองดาวตลกซึ่งเพิ่งได้รับรางวัล กินรีทองคำมหาชนครั้งที่ 11 เมื่อวันที่ 23 เฮ้ย
เอ้ยจะไปไหนเล่าเลยแล้ว ลิเกที่ไหนเนี่ยลำน่ารำคาญเหลือเกิน
โอ้โห
แหม ลำอ้อมพระรามสองใช่ไหม
กลัวสะพานล่วง สวยงามตามท้องเรื่อง
อ้าวไม่ไหวแล้ว
ไหนแล้วไม่ก้าวทีละขั้นแล้ว
เฮ้ย
จะเขี่ยกูให้ได้เลย
โอ้โห มาในบทเพลง
เฮ้ย
บี้ตะปู
แม่สาว บางพอ
เฮ้ย อะไรนะสาวบางโพไหนอ่ะ
เอ้า ติ้วเขาตีมาขนาดนี้ไม่ร้องได้ไงแล้ว
ตีส่งให้เฉยๆแล้วก็ร้องก่อนไป
ก่อนเรา
พี่ติ้วขออีกที
ใครเขาจะกลัวเนี่ย ระวังสาวบางโพออก
กราบ หลวงพ่อสำริดสามครั้งเนอ เนอ เนอ
แก่เหี้ยอะไรเข้าไป
ให้ ดินนังดีเด่น ลิเกถากแปดแม่โปรดใจเย็นๆดินได้
มีนับฉากด้วย
มาเล่น ถวาย นักเลขาใหญ่ยังไม่กล้ามาข่มเพราะเกรงทรงองค์ลากใส เด้อ เฮ้ยกูชนะ
เฮ้ย มาแข่งขันอะไรกับพิพาทเขาเนี่ย
แหมแล้วปอดใหญ่เหลือเกินร้องเนี่ย
ก็ไม่ขยี้กูอ่ะ
ลิเกที่ไหนเนี่ยร้องน่ารำคาญเหลือเกิน
พ่อคุณโจรหน้าสิง
ใครนะ
พ่อที่ลูก
เป็นโจรเหรอ
โจรลูก
พ่อรับดูไพ่ยิปซีไหม
ไอ้หนู
ค่ะ
พ่อเองนะลูกนะ
ค่ะ
เองชื่ออะไรกันนะลูก
อ้าวเป็นลูกแกแกจำชื่อไม่ได้ไง
จำได้แต่พ่อมีลูกหลายข้างไงพ่อจำไม่ค่อยได้
ลูกหลายคน
หลายคน
ด้วยหน้าสวย
หน้าสวยไอ้สวย
หนูไอ้เสือก
ไอ้เสือ
ลูกพ่อ
ลูกพ่อทุกวันนี้นะพ่อกลุ้มใจเหลือเกิน
ครับ เรื่องอะไรนะพ่อ
อยู่ในซ่องกะหรี่เนี่ยนะทุกวัน
โจร
ซ่องโจร
โจรโอ้โหนี่ถ้ากะหรี่รูปร่างอย่างนี้จุดธูปเรียกแขกเลย
ถึงว่าแขก
อยู่ในซ่องโจรนี่พ่อนี่กลุ้มใจ
กลุ่มเรื่อง
วันๆพ่อหาความสุขแทบไม่ได้
ไม่ละพ่อ
นี่กูนึกครึมนะนึกยังไงก็ไม่รู้วันหนึ่งวันใดไปนั่งอยู่หัววันใดบ้าน กูนึกอยากมีเมียเพิ่มว่ะ
นะ
จริงนะ โอ้แล้วจะมีได้ยังไง
มึงเป็นลูกของพ่ออนุญาตให้พ่อมีเมียได้ไหมล่ะลูก
พ่อมาถามหนูไม่ได้หรอกพ่อต้องไปถามแม่
ฮะ
แม่สีเขาจะยอมไหมเล่า
ปะโถแม่มึงนี่ แม่มึงอยู่ใต้คุณตีกู
จริงไหมนะ
จะต้องไปถามแม่มึงเพื่ออะไร
เอาแล้วแม่พ่อไม่เกรงใจแม่บ้างไงเล่า
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนี้ถ้ากูอยากมีความสุขมึงเป็นลูกกูสนับสนุนกูกูก็ดีใจแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้
จ้ะ
ครับ
ออกไปปล้นพร้อมพ่อ
ได้เลยพ่อ
ถ้าเจอเจ้าทรัพย์ผู้ชาย
เอาไง
ฆ่าแม่งให้ตายแต่ถ้าเจอเจ้าทรัพย์ผู้หญิงจับมาเป็นเมียพ่อ
ได้เลยผมเอาเขาไป
ป้าป้าขา วันนี้ป้ามากี่คน
เดี๋ยว
ป้า
โจรต้นตีนอะไรร้องป๋าขา
โอ้ชิบหาย สเต็ปสองกูกำลังจะออกเลยนะ
มันได้ที่ไหนเราเป็นโจรร้องป๋าขาน่ะ
อ้าวครูบาอาจารย์กูสอนมา พระเอกในตาคมพนมเพชรบันเทิง
โอ้นี่ลูกศิษย์พนมเหรอเนี่ย
เขาบอกว่าจะออกจะเข้ามันก็ต้องร้อง
ต้องร้องเล่นแล้วกดป๋าขาแม่งเลย
ก็เดี๋ยวนี้นะโจรทันสมัยยุคไฮเทคมันต้องโจรปล้นระดับป๋าระดับเสี่ย
อ๋อ
กูผิดตรงไหน
เต็มที่เลยพ่อเดี๋ยวหนูเป็นแดนเซอร์กันให้
ป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามากี่คนป๋าป๋าขา ขอนั่งด้วยคนได้ไหม ป๋าใจดีมาทุกทีครบอะไร ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
น่ารักอ่ะ
นี่เป็นไง
นี่จะออกไปหาเมียแล้วนะป๋าขา
ไม่ใช่ไปต้น
ป๋าสั่งอะไรหรือยังละแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบรับที่อะไรไม่รู้แล้วสร้างปลาทอดก็ใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ
ชอบ
วุ้นเส้นกุ้งอบมะดินละอยากกินอยากกินละหนูชอบชอบ
ไอ้ยอ
กุ้งเผาเอาตัวโตละสั่งเป็นกิโลละหนูชอบชอบรถเก๋ง BMW ละขับโฉบวิ่งชิวหนูชอบชอบป๋าขายอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบ
ไปพ่อ
ไปค่ะ
ไปปล้นกันพ่อ ใครเขาจะกลัวแกเนี่ย
ไปแล้วครับขุนโจรหน้า